เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ปักใต้บ้านเรา นอกจากมีธรรมชาติที่สมบูรณ์แล้ว ยังมีของกินนี่แหละที่สมบูรณ์ไม่แพ้กัน โดยเฉพาะที่กระบี่พังงา นี่สวรรค์ของกินถิ่นใต้ของแท้เลย เข้มข้นจัดจ้าน และมีเสน่ห์ชวนให้ลิ้มลองขนาดไหน ออกไปตามหาความร่อยกันได้เลย
ทริปนี้เริ่มต้นความหรอยกันที่จังหวัดกระบี่ค่ะ และร้านแรกเมื่อมาถึงต้องที่นี่เลยค่ะ ร้านอาหารหนำกินแบบคนกระบี่ตั้งอยู่ในตัวเมือง เป็นร้านอาหารใต้พื้นบ้าน ตกแต่งสไตล์ tropical เน้นชูรสจากวัตถุดิบท้องถิ่น นำเสนอเรื่องราวผ่านเมนูต่างๆ อย่างเช่น แกงส้มสามสหาย แกงส้มพริกสดเครื่องแกงทำเองของทางร้าน กับสามวัตถุดิบแห่งท้องทะเลกระบี่ตามด้วยหมูสามชั้นผัดปลาเค็ม ปลาเค็มสีเสียดของดีอำเภอเกาะลันตา และปิดท้ายด้วยกุ้งแชบ๊วยเคยกรอบ สองวัตถุดิบของดีประจำอำเภออ่าวลึก ที่นำกุ้งทะเลมาผัดกับเคยกรอบ ให้รสสัมผัสแปลกใหม่ แต่ยังคงความเป็นใต้ไว้ได้อย่างแท้จริงค่ะ จากอำเภอเมืองเดินทางไปต่อกันที่ชุมชนแหลมสักอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ มีธรรมชาติที่สวยงามของทะเลที่ล้อมรอบด้วยภูเขา อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารทะเล ที่รอให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสวิถีชีวิตการทำประมงพื้นบ้าน นอกจากนี้ยังมีจุดเช็คอินสุดฮิตที่ต้องแวะถ่ายรูป นี่เลยค่ะเขาแหลมโคนและถ้ำชาวเลที่มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ ภาพเขียนสีโบราณอายุกว่า สามพัน ปี ซึ่งคาดว่าเป็นฝีมือการเขียนของมนุษย์ถ้ำค่ะ นอกจากธรรมชาติที่สมบูรณ์ชุมชนแหลมสักยังมีวัฒนธรรมและมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น มีอาหารและขนมที่เป็นอัตลักษณ์ให้นักท่องเที่ยวได้มาลิ้มลอง อย่างข้าวคลุกกะปิกุ้งตัก เมนูเด็ดจากวัตถุดิบชั้นดีของชุมชน ใช้เฉพาะกุ้งเคยแท้ๆ อร่อยสมกับคำร่ำลือว่ากะปิดีต้องแหลมสักค่ะ จากของคาวไปต่อกันที่ของหวาน อย่างขนมโกซุย ขนมดั้งเดิมสไตล์บาบาย่าหยา ที่หาทานได้ในแถบพื้นที่ฝั่งทะเลอันดามัน ตัวขนมจะมีความละมุนหอมหวาน อร่อยจนหยุดไม่อยู่เลยละค่ะ และอีกหนึ่งเมนูไฮไลท์ของที่นี่ คือขนมจากใจที่พิเศษกว่าที่อื่น พี่พิษเล่าให้ฟังว่าได้สืบทอดภูมิปัญญานี้มาจากรุ่นคุณแม่ และมีการคัดสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดี ใส่ใจในทุกขั้นตอน ทำให้ขนมมีความนุ่ม และมีรสชาติที่กลมกล่อมแบบลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ จากจังหวัดกระบี่ขอเสิร์ฟความหรอยกันต่อที่จังหวัดพังงานะคะ ร้านอาหารจุมโพห้องอาหารหลักของโรงแรมโฮเทลการเขาหลัก เป็นอาหารพื้นบ้านสไตล์บาบา ที่มีการผสมผสานหลากหลายเชื้อชาติ แต่ส่วนมากจะได้รับอิทธิพลมาจากจีนฮกเกี้ยน โดยคุณขวัญได้สืบทอดสูตรมาจากรุ่นกง ต้นตำรับอาหารกว่า หนึ่งร้อย ปี และเป็นเมนูที่ยังรักษารสชาติดั้งเดิม แบบชาวตะกั่วป่าแท้ๆ โดยสำรับหลักต้องมีหมูฮ้อง หมูคั่วเกลือ และหมูผัดเคยเค็ม และยังมีอีกหลายเมนูที่ไม่ควรพลาดนะคะ รับรองว่าจะได้ลิ้มรสความอร่อยที่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนค่ะ หลังจากอิ่มท้องกันแล้ว แวะไปนั่งชิลๆเดินเล่นถ่ายรูปเช็คอินกันที่หาดนางทอง หาดทรายสีดำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นขี้แร่จากการทำเหมืองแร่ในอดีต ถูกน้ำทะเลซัดขึ้นมาปะปนกับทราย ทำให้เห็นว่าทรายเป็นสีดำ สวยแปลกตาไปอีกแบบนะคะ และอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสุดชิคของจังหวัดพังงาที่นี่เลยค่ะ ชุมชนเมืองเก่าตะกั่วป่า อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เมืองเก่าในหุบเขาใจกลางพังงา ที่ยังคงไว้ด้วยเสน่ห์ของอดีตอันรุ่งเรือง อย่างสถาปัตยกรรมบ้านเรือนสไตล์ชิโนโปรตุกีส และวิถีชีวิตของคนไทยเชื้อสายจีน ที่มีความเรียบง่าย รวมถึงอาหารพื้นบ้าน ที่มีให้เลือกช็อปเลือกชิมหลากหลายสไตล์ หากเดินต่อไปเรื่อยๆ จะต้องสะดุดตากับตรอกคาเฟ่ คาเฟ่สุดคลาสสิก ที่ตั้งอยู่ในช่องของซากปรักหักพังจากตึกเก่า เป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปสุดชิคของที่นี่เลยค่ะสำหรับสายคาเฟ่ไปต่อกันที่ซีนคาเฟ่เลยค่ะ ตั้งอยู่ติดกับกำแพงเจ้าเมืองเก่าตะกั่วป่า โดดเด่นด้วยตัวร้านอาคารไม้เก่าแก่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปี ที่นำมารีโนเวทใหม่ แต่ยังคงความคลาสสิกไว้ สายเช็คอินต้องห้ามพลาดเลยนะคะ มาเที่ยวตะกั่วป่าทั้งทีต้องมีของฝากติดไม้ติดมือกลับกันไปด้วยค่ะ ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ ร้านเต้าซ้อดวงรัตน์ขนมเต้าซ้อสูตรดั้งเดิมของเมืองตะกั่วป่า ที่สืบทอดรสชาติมาจากบรรพบุรุษ ยาวนานมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ปี แต่ยังคงความอร่อยแบบต้นตำรับ และมีหลายรสชาติ เรียกได้ว่าเป็นของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดพังงา ที่ต้องถูกใจขาชอบอย่างแน่นอนค่ะ ออกไปเที่ยวไปตามหาความหรอยให้หายคิดถึงกันนะคะ ติดตามชมรายการหนทางพารวยได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี รายการหนทางพารวย รายการที่จะพาคุณไปพบกับความร่ำรวย สวัสดีค่ะ